อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็เปิดสถานีด้วยรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์แรกของเดือนสิงหาคมค่ะวันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำเดือนเก้าปีวอกค่ะซึ่ง พอท่านผู้ฟังทางบ้านได้ยินเสียงของดิฉันก็คงจะนึกรู้แล้วล่ะว่าเป็นช่วงของการธรรมสักษาซึ่งดิฉันจะมาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังทางบ้าน ที่จะถามประเด็นปัญหาต่างๆหรือว่าพูดคุยสนทนาปัญหาธรรมะที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้มีข้อสงสัยแล้วก็เขียนถามเข้ามาทั้งทางจดหมายแล้วก็ทางเว็บไซต์ของทางวัดป่าดอนหายโศกนะคะซึ่งเช้าวันนี้ก็ขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุณโญพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณและเป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่เป็นทางการ แห่งที่ห้าของจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะเช้าวันเสาร์แรกของเดือนสิงหาคมนะเจ้าค่ะ
อือฮึ
ก็จะได้หยิบยกปัญหาที่ท่านผู้ฟังได้เขียนถามมาเป็นผู้ที่ใช้นามว่าผู้ ศึกษาเจ้าค่ะเขียนมาจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะเจ้าค่ะเขียนถามมาหลายข้อทีเดียวเจ้าค่ะ
อืม
เริ่มแรกโยมก็ขออนุญาตที่จะนำมากราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์กันเลยนะเจ้าค่ะ
ได้ได้
ข้อแรกถามว่าก่อนบวชเป็นภิกษุณีต้องบวชเป็น สามเณรีถือศีลหกข้อ
อืม
คือข้อหนึ่งถึงหกให้ครบสองปีโดยไม่ให้ศีลขาด หรือว่าด่างพร้อยเลยแม้แต่ข้อเดียวนะเจ้าคะ
อ่าฮะ
ไม่เช่นนั้นก็จะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม
แล้วก็ถึงจะได้บวชเป็นภิกษุณีทำไมนะเจ้าคะสามเณรีถึงไม่ถือศีลสิบล่ะเจ้าคะอันนี้ศีลสิบนี่โยมคิดว่าเป็นสามเณรถูกไหมเจ้าคะ
อ่าใช่ถูกต้องถ้าเป็นสามเณรเนี่ยก็จะต้องศีลสิบนี่คือหมายถึง
เจ้าค่ะ
ฝ่ายนักบวชผู้ชาย
เจ้าค่ะ
นะฝ่ายนักบวชผู้ชาย ก็จะมีต้องบวชเป็นสามเณรก่อน ไม่ว่าคุณจะอายุมากเท่าไหร่ก็ตาม
เจ้าค่ะ
อ่าอย่างตอนอาตมาบวชเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนคือให้บวชเป็นสามเณรก่อนแล้วก็ค่อยบวชพระ
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ก็อาจจะแบบห่างกันไม่กี่นาที แล้วก็มาบวชเป็นพระเลย หรือบางทีก็จะต้องเป็นหลายปีและทีนี้การบวชพระก็ต้องมีข้อกำหนดเพิ่มขึ้นอีกเช่น จะต้องมีอายุยี่สิบขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือฝ่ายนักบวชผู้ชาย
เจ้าค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงอธิบายถึงฝ่ายนักบวชผู้หญิงเนี่ย ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่าสามเณรเนี่ย หมายถึงเหล่ากอของสมณะ เหล่ากอของสมณะฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่าสามเณรีนะ ศัพท์ที่ในทางพระวินัยท่านใช้ท่านจะใช้คำว่าสิกขมานา สิกขมานา
อืมเจ้าค่ะ
จะไม่ได้ใช้คำว่าสามเณรีสามเณรีเนี่ยก็คือเหมือนลักษณะว่า เอ่อเป็นเหล่ากอของสมณะผู้หญิง
เจ้าค่ะ
นะนี่คือเขาเขาเรียกกัน เอ่อเหมือนกับเป็นทำนองชื่อเล่นก็แล้วกันนะเป็นเป็นอีกชื่อนึงแต่ว่าจะเรียกว่าเป็นสามเณรีเนี่ยจะไม่ใช่จะมีแค่สิกขามานาแล้วก็จะเลื่อนเป็นภิกษุณีเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเป็นภิกษุณี ทีนี้ถามว่า ทำไมต้องถือศีลแค่หกข้อ แล้วทำไมไม่เหมือนสิบข้อเหมือนกับสามเณร แล้วก็ก็มันคนละชื่อกันไงเพราะว่าสิกขามานาไม่ใช่สามเณรี คือโดยทางเทคนิคนะโดยทางทางเทคนิคเนี่ยจะไม่ใช่นะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในทางชื่อเรียกบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นสามเณรีแต่จริงๆโดยทางเทคนิคแล้วมันไม่ใช่ ก็จะมาสิกขามานาคือสิกขามานาสิกขามานาไม่ใช่สามเณรีที่จะมาเปรียบเทียบกับเป็นสามเณรเพื่อที่จะไปเป็นภิกษุนะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขั้นตอนตรงนี้ที่แตกต่างกัน
เจ้าค่ะ แล้วคำว่าสิกขมานานี่แปลว่าอะไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
แปลว่าผู้ทำการศึกษานั่นเอง
อ๋อเจ้าค่ะ
ผู้ทำการศึกษาทีนี้ความเป็นสิกขามานาเนี่ยรักษาศีลหกข้อนั่นก็คือเอาสิบเอาเอาหกข้อแรกของศีลของสามเณรเนี่ยนะ เออเอามารักษา
เจ้าค่ะ
นะเอามารักษาเพราะฉะนั้น เอ่อแต่ต้องได้สองปีเต็มๆเลยนะผิดพลาดไม่ได้นะ เอ่อผิดพลาดไม่ได้เลย อย่างสามเณรเด็กน้อยๆอย่างเงี้ยอายุเจ็ดขวบหรือสิบสองขวบสิบห้าขวบเนี่ยเริ่มเป็นวัยรุ่นบางทีก็ร้องเพลงออกมาอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
สามเณรนะสามเณรนะที่เขาร้องเพลงออกมาเนี่ย ก็คือว่าเอ่อมันจะผิดข้อเรื่องการละเล่นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เรื่องการละเล่นคือเอ่อไม่ให้ เล่นเครื่องเล่นหรือว่าดูการละเล่นหรือว่าอะไรทำอะไรที่มันจะเป็นการขัดขวางต่อกุศลธรรมเนี่ยเขาจะผิดพลาดข้อนี้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสิกขามานาไปทำพึ่งคุณต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะ
เจ้าค่ะ
แต่ของสามเณรเนี่ยคุณคุณยังไม่ต้องคุณก็
อืม
มาสมาทานศีลใหม่กับพระก็จบไป
อืมเจ้าค่ะ
ก็จบไปก็ยังบวชเป็นพระได้ถ้าคุณอายุยี่สิบไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
เจ้าค่ะ
แต่สิกขามานาไม่ได้นะถ้าคุณ
เหมือนกับเข้มกว่ากันนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่าเข้มกว่ากันตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามไอ้ข้อที่ร้องเพลงเนี่ยไม่ได้อยู่ในหกข้อนั่นไง
เจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะ
อ่าข้อที่ร้องเพลงห้าม ดูการละเล่นอันเป็นค่าศึกต่อกุศลธรรมเนี่ยนะ คือคุณจะไปดูมวยดูบอล
อืม
อะไรพวกนี้ไม่ได้
เจ้าค่ะ
อ่านั่นจะเป็นส่วนในข้อของศีลสิบ นะแต่ศีลหกของสิกขามานาเนี่ยจะจะไม่มีตรงนี้
เจ้าค่ะ
ก็คือศีลห้าข้อของศีลแปดแล้วก็บวกการเว้นการรับประทานในเวลาวิกาล แต่ทีนี้ถามว่ามันก็จะเข้ม คนละมุมกันน่ะอาตมาว่า
เจ้าค่ะ
แล้วเราก็ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมถึง ไม่ให้สิบข้อเลย อันนี้ก็เป็นวินิจฉัยของพระพุทธเจ้า คุณใจนี่เป็นวินิจฉัยของพระพุทธเจ้าอาตมาก็ไม่รู้ว่าทำไมท่านถึงตั้งกฎอย่างนี้นะแต่ว่าท่านก็ตั้งกฎอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
ถ้าถ้าเราจะมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงทำอย่างนี้
อืม อืม
อาตมาก็คิดว่าเป็นข้อที่ท่านผ่อนปรนให้ให้แบบไม่ต้องเข้มมาก
เจ้าค่ะ
นะไม่ต้องเข้มมากในความที่มีศีลมากข้อแต่มาเข้มในความที่คุณต้องมั่นใจคุณต้องมีความมั่นคงตรงนี้ นะถ้าถ้าใจวิเคราะห์ก็จะมองเป็นมุมนี้นะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าจะมีความต่างกันอย่างที่ว่านี่แหละ
อืม เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ข้อสองนะเจ้าค่ะ อ่า คุณนักศึกษาถามว่า ภิกษุณีต้องถือศีลทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด ข้อ
อืม
นะเจ้าค่ะ อ่า คือตัวศีลที่ต้องถือเนี่ย ปฏิบัติจริงๆ คือศีลห้าหรือศีลแปด ใช่ไหมเจ้าคะ แล้วว่าที่เหลือนอกนั้นเนี่ย คือพระวินัยใช่หรือไม่อย่างไรเจ้าคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องถือศีลมากกว่าพระภิกษุเจ้าค่ะเพราะภิกษุรู้สึกสองร้อยกว่าใช่ไหมเจ้าคะ
โอเคที่ว่า อ่าใช่ใช่คำคำว่าศีลนะศีลเนี่ยแปลว่าปกติ
เจ้าค่ะ
นะศีลเป็นปกติก็คือเราเราใช้เป็นคำเรียก ข้อปฏิบัติที่เป็นวินัยนั่นเอง ในในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยก็มีธรรมและมีวินัย
เจ้าค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นธรรมวินัยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
วินัยก็คือส่วนที่เป็นศีลนี่แหละ แต่คุณต้องทำจนกระทั่งเป็นนิสัยพอทำเป็นนิสัยปุ๊บก็คือวินัยนั่นเองทำเป็นนิสัยปุ๊บก็คือศีลนั่นเองเพราะฉะนั้นศีลกับวินัยคืออันเดียวกัน
เจ้าค่ะ
ศีลกับวินัยคืออันเดียวกันวินัยใช่ไหมคุณมีวินัยในการข้ามถนนคุณมีวินัยในการที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งจนเป็นวินัยจนกระทั่งคุณแบบทำอยู่เป็นประจำไม่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยนั่นก็คือศีลนั่นเอง เพราะฉะนั้นศีลกับวินัยเนี่ย
เจ้าค่ะ
คือความหมายเดียวกัน
เจ้าค่ะ
ความหมายเหมือนกัน เนาะ ทีนี้ที่คุณนักศึกษาถามว่า
เจ้าค่ะ
แล้วไอ้ที่สามร้อยสิบเอ็ดข้อศีลเนี่ย มันมันเป็นศีลที่ทำไมภิกษุณีต้องทำในขณะที่ภิกษุมีไม่ถึงเอาเรามาต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้วินัยนะเราอาตมาจะใช้คำให้รัดกุมนิดนึงนะคือส่วนที่เป็นวินัย
เจ้าค่ะ
ส่วนที่เป็นวินัยที่เป็นสิกขาบท สิกขาบทที่เป็นข้อข้อ list ออกมา list ออกมา list ออกมาเนี่ยมีเป็นข้อข้อเนี่ยมีอยู่สำหรับพระภิกษุก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบบวกกับตรงนั้นอีกเจ็ดสิบบวกกับตรงนั้นอีกสองเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดขึ้นมา
เจ้าค่ะ
แล้วที่เขาบัญญัติเป็นข้อข้อเนี่ยเพราะว่ามีประเด็นที่พระเนี่ยไปทำผิดเป็นจุดเป็นจุดเป็นประเด็นประเด็นขึ้นมา เช่นพระไปกินเหล้า
เจ้าค่ะ
พระไปแสดงฤทธิ์ พระไปสมใส่ใส่รองเท้าแล้วก็เสียงดังกระตักกระตัก
เจ้าค่ะ
พระไปเสพเมถุนมีพระไปขโมยของก็เลยต้องบัญญัติเป็นสิกขาบทเป็นข้อเป็นข้อขึ้นมา ตรงนี้ที่เรามานับได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดตรงนี้นะ
ก็คือหมายถึงข้อห้ามที่พระภิกษุทำไม่ได้ถูกไหมเจ้าคะ
ข้อห้าม ที่เขาไปทำผิดมาแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
นะไปทำผิดมาแล้วพระพุทธเจ้าก็จะบอกเอาตรงนี้เกินเขตนะเกินเขตแล้วก็เลยเอาสิ่งที่บัญญัติเพิ่มไว้ใส่ไว้แล้วบอกตรงนี้เป็นอาบัติ
เจ้าค่ะ
นะคุณจะเกินเขตตรงนี้ไม่ได้คุณจะเกินเขตตรงนั้นไม่ได้เกินเขตนี้ไปก็เรียกว่าเป็นอาบัติประเภทนี้ประเภทนี้อย่างนี้เป็นต้นนะ
ซึ่งอาบัตินี้ก็จะมีตั้งแต่เบาจนกระทั่งถึงรุนแรงถูกไหมเจ้าคะปาราชิกอย่างนี้เจ้าค่ะ
ถูกต้องนี่คือ คือบอกระดับของความหนักเบาของความที่คุณเกินขอบเขต
เจ้าค่ะ
ถ้าคุณเกินขอบเขตชนิดว่ากลับไม่ได้เลยอันนี้ก็คือปาราชิก
ก็คือต้องสึกไปอย่างเดียวเลยนะเจ้าค่ะ
แก้ไม่ได้ อ่าคือถือว่าหมดจากความเป็นที่จะมาอยู่ร่วมกันละ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นเกินขอบเขตชนิดที่พอแก้ได้ก็จะมีอยู่หลายแบบนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ตรงที่ว่าคุณทำผิดแล้วคุณเกินขอบเขตตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติเป็นสิกขาบทขึ้นมา นะซึ่งสำหรับผู้ชายมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างที่เราเข้าใจกัน
เจ้าค่ะ
นะสำหรับผู้หญิงมีสามร้อยสิบเอ็ด
เจ้าค่ะ
นะคือตรงนี้ที่เขาไปทำผิดมาแล้วเขาบัญญัติเป็นข้อเป็นข้อพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติเป็นข้อเป็นข้อเนี่ยเขาเรียกเป็นสิกขาบท
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็เรียกเป็นวินัยหมวดที่สองหมวดที่สองหมวดที่หนึ่งก็มีนะหมวดที่หนึ่งเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นศีลที่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ นะจะไม่ได้พูดเป็นข้อเป็นข้อแต่จะเป็นคำบรรยายว่า นักบวชนะภิกษุนะจะต้องมีความเป็นอยู่งี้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 
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ยตรงนี้จะไม่ได้เป็นข้อเป็นข้อ
อืม เจ้าค่ะ
คือจะเป็นย่อหน้าเป็นย่อหน้าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่
เป็นภาพโดยรวมนะเจ้าค่ะ
แต่จะ เป็นภาพโดยรวมก็เรียกว่าเป็นศีลที่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะส่วนศีลที่เป็นคุณไปทำผิดมาแล้วพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าตรงนี้ห้ามนะอันนี้ก็เรียกเป็นสิกขาบทที่มีสามร้อยสิบเอ็ดบ้างสองร้อยยี่สิบเจ็ดบ้าง
เจ้าค่ะ
แล้วก็ยังมีศีลส่วนที่เป็นอภิสมาจาร
แปลว่าอะไรเจ้าคะ
อภิสมา อภิสมาจารเนี่ยก็คือข้อปฏิบัติที่ทำแล้วมันจะดี เช่นว่า ควรจะนั่งดื่มน้ำกินอาหาร นะจะไม่ควรยืน เวลาจะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยก็ควรจะต้องปิดไหล่ปิดหลุมคอ
เจ้าค่ะ
เดินโท่งๆเข้าไปไม่ได้อย่างนี้
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็เป็นอภิสมาจาร นะทำแล้วมันก็จะดี
อืมเจ้า
นะคนที่เขายังไม่เลื่อมใสก็จะเลื่อมใสคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็จะเลื่อมใสมากขึ้นเพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ศีลหรือวินัยเนี่ยก็จะมีสามส่วนตรงนี้ สามส่วนตรงนี้ส่วนที่คุณนักศึกษาถามมาเนี่ยคือส่วนที่สองที่เรียกว่าเป็นสิกขาบท
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สิกขาบทสิกขาบทปาติโมกข์นะที่มีคนไปทำความผิดมา
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าเอางั้นภิกษุณีมีศีลมากกว่าพระต้องดีกว่าพระสิ ทำไมพระพุทธเจ้ายังยกย่องพระภิกษุ นะภิกษุให้เหนือกว่าสามเหนือกว่าภิกษุณีทั้งที่ภิกษุณีมีศีลมากกว่าภิกษุ
เจ้าค่ะ
ใครมีศีลมากน่าจะดีกว่าคนนั้นอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่าแต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่าศีลหรือว่าวินัยเนี่ยมีสามหมวด มีสามหมวด ซึ่งโดยรวมความเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยก็เสมอกันตรงนี้
เจ้าค่ะ
ก็เสมอกันตรงนี้แต่ว่าถ้าคุณมีคนไปทำไม่ดีมาพระพุทธเจ้าก็เลยต้องบัญญัติสิกขาบทตรงนี้ที่ว่ามีสามร้อยสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ตรงหมวดที่สองตรงนี้
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะ ทีนี้ที่คุณนักศึกษาถามว่าแล้วที่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยคือศีลห้าหรือศีลแปดเนี่ยนะ คือศีลห้านี้ไม่ใช่อยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์นี้ต้องศีลแปดขึ้นไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทีนี้ศีลแปดเนี่ยคือเป็นไกด์ไลน์คือเหมือนกับว่าเป็นกว้างๆคร่าวๆสำหรับ
แนวทางนะเจ้าค่ะ
อ่าสำหรับฆราวาสสำหรับฆราวาส
เจ้าค่ะ
แล้วอย่างนักบวชเนี่ยมันต้องมียิ่งขึ้นไปเช่นทรงผม
เจ้าค่ะ
ศีลแปดไม่ได้กำหนดคุณเรื่องทรงผม
เจ้าค่ะ
แต่ว่าศีลที่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์หรือสิกขาบทของพระทั้งสองส่วนที่หนึ่งส่วนที่สอง จะมีบอกเรื่องของทรงผมอยู่ ว่าต้องโกนนะ ทุกสองเดือนนะห้ามเกินจะเอาสองนิ้วอย่างนี้เป็นต้นเครื่องแบบ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
คุณต้องห่มผ้าย้อมน้ำฝาดนะจะมาแต่งตัวแบบฆราวาสนุ่งสาลีใส่กางเกงสวมแจ็คเก็ตอย่างนี้ไม่ได้
เจ้าค่ะ
อันนี้จะไม่ใช่ศีลแปดอะไรเห็นไหม
เจ้าค่ะ
มันก็จะมีความละเอียดลึกซึ้งลงไป
แตกต่างกันไปนะเจ้าคะเจ้าค่ะ
ทั้งเรื่อง ใช่ การใส่รองเท้าการดื่มกินอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้พับผ้ายังไงเข้าห้องน้ำยังไงโอ้มันก็เป็นคนละแบบกับศีลแปดเลย
เจ้าค่ะ
อ่ามันก็ความเป็นนักบวชมันก็จะต้องมีรูปแบบหรือว่าปกติของความเป็นนักบวชต่างกันกับของฆราวาสในเรื่องของศีลแปดเนาะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ ก็พอจะสรุปได้ว่า อ่า ได้มีการกำหนดไว้นะเจ้าค่ะ มีในส่วนของการที่เรียกว่าเป็น อ่า คำบรรยายโดยรวม โดยภาพรวมว่าคนที่จะมาอยู่ใน อ่า เรียกว่าเป็นผู้ถือศีลนั้นเนี่ยควรจะทำยังไง
อืม
ภิกษุณีเป็นยังไง พระภิกษุทำยังไงนะเจ้าค่ะ แล้วก็มีสิกขาบทก็คือข้อที่ควรจะปฏิบัติว่าอย่างไร นั่นก็เป็นข้อกำหนดใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
ส่วนอภิสมาจารนี่ก็เป็นข้อแนะนำเหมือนข้อแนะนำของพระพุทธเจ้าที่ว่า อ่า ถ้าทำอย่างนี้ควรจะดีนะ น่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
คนจะได้เลื่อมใสศรัทธาเป็นการทำตัวที่ถูกต้องถูกไหมเจ้าคะ
ใช่ อืม ใช่ใช่
อืม เจ้าค่ะ
เรื่องเรื่องอภิสมาจารก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทเน้นตรงนี้
อืม เจ้าค่ะ
มารยาทเช่นว่าเอ่ออย่าพูดเสียงดัง
เจ้าค่ะ
ให้พูดเสียงค่อยๆเวลาเข้าไปในหมู่บ้านอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อ่า
เป็นข้อแนะนำถูกไหมเจ้าคะ
เป็นข้อเป็นเป็นเหมือนกับมารยาทว่างั้นเถอะ
เจ้าค่ะ มารยาทของพระ
อ่า
หรือว่าผู้ทรงศีลว่างั้นเถอะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ทีนี้ถ้าผมว่าไม่ได้ทำตรงนี้จะบอกว่ามันล่วงละเมิดส่วนที่เป็นอาบัติมันก็จะยังไม่ใช่เกี่ยวเนื่องกับพรหมจรรย์การประพฤติพรหมจรรย์ขวางมรรคผลมรรคผลนิพพานก็จะไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะ ใช่ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แต่มันจะเป็นมารยาทที่ดูไม่ดีว่างั้นเถอะ
เจ้าค่ะ
อืม
แต่นี้ก็เหมือน เอ่อ ฆราวาสทั่วไป ถ้าคนไหนมีมารยาทเรียบร้อย สุภาพ ดีงาม คนก็จะ
ดูดีอ่าใช่ใช่
ชื่นชมนับถือถูกไหมเจ้าคะไปไหนคนก็จะชื่นชมนับถือ แต่ถ้าใครโหวกเวกโวยวาย พูดจาไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะคนก็ไม่นับถืออย่างนั้นถูกไหมเจ้าคะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ถ้าถ้าเราอธิบายตรงนี้ให้เรามาอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะเพื่อให้เห็นภาพ
อ่าเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วินัยส่วนแรกคือส่วนที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์เนี่ยคืออันนี้หวังมรรคผลนิพพาน
เจ้าค่ะ
แต่คุณทำตรงนี้คุณไปนิพพานแน่นอนในวันนี้คือหมวดแรก
เจ้าค่ะ
ทีนี้พอปรากฏว่ามีคนทำผิด
เจ้าค่ะ
เช่นไปกินเหล้า ป่วยใช่ไหมป่วยแล้วก็เลยต้องไปกินสมัยก่อนกินอะไรหายป่วยก็กินเหล้ากินมากเกินไปก็เลยเอิกอัก
อ่าเจ้าค่ะ
อ่าก็เลยต้องบัญญัติศีลข้อนี้ขึ้นมาเป็นสิกขาบทจึงมีหมวดที่สองเพิ่มขึ้นมาเรียกว่าเป็นปาติโมกข์ที่ต้องมีการบอกให้นี่ล่วงละเมิดนะอันนี้ทำไม่ได้นะ
อืม สิกขาบท เจ้าค่ะ
อันนี้จึงมาออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดบ้างหรือสามร้อยสิบเอ็ดบ้าง
ก็คือข้อห้ามใช่ไหมเจ้าค่ะห้ามทำอย่างงู้นอย่างนี้
ตรงนี้ ใช่เลยนี่คือ จริงๆหมวดที่หนึ่งก็มีข้อห้ามอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
ทีนี้ว่าคนไม่ชัดเจนบ้าง ไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบบ้างเพราะหมวดแรกนี่มันก็เยอะยาว
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมพอคุณมาทำผิดปุ๊บพระพุทธเจ้าก็เน้นลงไปอีกว่าตรงนี้นะห้ามนะเป็นสิกขาบทข้อหนึ่งนะ
อืมเจ้าค่ะ
จึงมาเป็นหมวดที่สองเรียกว่าเป็นปาติโมกข์
เจ้าค่ะ
นะส่วนไอ้ข้อที่สาม หนึ่งกับสามเนี่ยมาพร้อมกันตอนแรกๆอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
นะหนึ่งสอนเรื่องเกี่ยวกับพรหมจรรย์เป็นมรรคผลนิพพานส่วนที่สองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมารยาทดูทำแล้วมันจะดูดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะไปมรรคผลนิพพานได้แต่คือมันเกี่ยวกันอยู่คือถ้าคุณทำอภิสมาจารได้ดีแล้วคุณจะทำข้อที่หนึ่งได้ดีอันนี้มันจะได้
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าข้อที่สามคุณยังทำไม่ไม่ดีเลยแล้วคุณจะมาทำหมวดที่หนึ่งได้ดีเนี่ยมันก็จะยาก
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอาตมาจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับการไปมรรคผลนิพพานก็จะพูดไม่ถูก
เจ้าค่ะ
แต่ว่ามันจะมีความสำคัญน้อยรองลงมาจึงมาเป็นส่วนที่เป็นอภิสมาจารเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ในแง่คิดของโยมนะเจ้าค่ะ ทำไมถึง อ่า ภิกษุณีเนี่ย อ่า ถึงได้จะต้องมีศีลถึง สามร้อยสิบเอ็ด ข้อเนี่ย อย่างที่พระอาจารย์ อ่า ได้เมตตาสักษามาเนี่ย อ่า ก็หมายถึงว่าอาจจะในสมัยนู้นเนี่ย ผู้หญิงอาจจะมีหมายถึงอารมณ์โดยลักษณะธรรมชาตินะเจ้าค่ะ อาจจะมีนู่นนี่จุ๊บจิ๊บพูดมากอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็เลยมีข้อห้ามมากกว่าภิกษุ
อ่าก็
ถ้าถ้าโยมมองอย่างนี้จะพอเป็นได้ไหมเจ้าคะ
เป็นอย่างนั้นใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
พอสมเหตุสมผลนะเจ้าค่ะ
ถูกต้องไอ้หมวดที่สองเรื่องของวินัยที่ปูดตรงนั้นเพิ่มมาตรงนี้เพราะมีคนไปทำผิดแล้วก็มาฟ้องพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มาชี้แจงให้พระพุทธเจ้าทราบเรื่องอะไรที่มันไม่เหมาะสมพระพุทธเจ้าก็จะบัญญัติขึ้นมาว่าอันนี้ห้ามนะแล้วก็มีความผิดอย่างนี้นะวิธีแก้ทำอย่างนี้ก็คือมีคนมารายงานมากตั้งสามร้อยสิบเอ็ดครั้งอ่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
สำหรับภิกษุณีสำหรับภิกษุก็ประมาณร้อยกว่าครั้งอย่างเงี้ยสองร้อยครั้ง
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็เลยเป็นเป็นศีลประเภทนั้นประเภทนั้นออกมา
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเพราะธรรมชาติของผู้หญิงกับผู้ชายนั้นเนี่ย
ต่างกัน
ก็แตกต่างกันนะเจ้าค่ะ
ใช่
ก็มาถึงข้อสามเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ถามว่าทำไมพระภิกษุณีแม้บวชร้อยปีก็ยังต้องกราบพระภิกษุที่แม้จะบวชแค่วันเดียวอะเจ้าค่ะ
อืมอันนี้เป็นคุรุธรรม
อ่า เจ้าค่ะ
เป็นคุรุธรรม คุรุธรรมเนี่ยแปลว่าธรรมที่แบบหนักหน่วงมาก
เจ้าค่ะ
นะเป็นเครื่องป้องกันเป็นเครื่องป้องกัน ที่พระพุทธเจ้าให้ไว้กับนางมหาประชาบดีโคตมี นางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ยเป็นแม่น้าของพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
นางสิริมหามายาสวรรคตไปแล้วใช่ไหมเจ็ดวัน
เจ้าค่ะ
แล้วคนที่ให้น้ำนมเลี้ยงต่อมาเนี่ยก็คือมหาประชาบดีโคตมี
เจ้าค่ะ
หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองกบิลพัสได้สักประมาณพรรษาที่ อาตมาไม่แน่ใจสองหรือสามมั้ง
เจ้าค่ะ
นาง มหาประชาบดีโคตมีเนี่ยก็ต้องการบวชนะดิ้งดิ้งดองดองจนไม่ได้บวชจนกระทั่งมาสุดท้ายขอนั่นนี่จนกระทั่งบวชได้เนี่ยก็พรรษาสิบกว่า ประมาณนี้นะถ้าถ้าอาตมาจำไม่ผิดถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนก็ขออภัยด้วยประมาณนี้แหละ
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็ พระพุทธเจ้าได้มอบคุรุธรรมแปดประการนี้ไว้ให้กับนางมหาประชาบดีบอกว่าถ้าเธอรับได้เธอบวชได้ถ้าเธอรับไม่ได้เธอไม่ต้องบวช
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะพูดอย่างนี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้
มีอะไรบ้างเจ้าคะ
ก็ไม่ได้บอกนาง มหาประชาบดีโคตมีด้วยนะคือนางมหาประชาบดีโคตมีกับกับลูกน้องทั้งหมดเนี่ย โกนผมห่มผ้าย้อมน้ำฝามาเรียบร้อยเลย
อืม เจ้าค่ะ
คือคือช็อตนั้นช็อตบังคับแล้วนะ
คือมีศรัทธามากเลยอยากจะบวชเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
โกนผม อาศรัทธามากแล้วอยากจะบวชเต็มที่เลยยังไม่มีอุปัชฌาย์ยังไม่ได้มีใครให้อะไรมาขอพระพุทธเจ้าบวชพระพุทธเจ้าไม่ให้บวชจนกระทั่งท่านพระอานนท์ มาถาม
เจ้าค่ะ
ว่าเอาแล้วถ้า สมมตินะผู้หญิงบวชแล้วจะบรรลุนิพพานได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกได้ เอาแล้วทำไมไม่ให้บวช
เจ้าค่ะ
อ้าวก็ ก็เลยพูดทำนองในลักษณะที่ว่าบ้านเมืองเนี่ยถ้าสกุลไหนมีผู้หญิงอยู่มากผู้ชายอยู่น้อยเนี่ยจะเลือนหายไปได้เร็ว เช่นเดียวกันถ้าในธรรมวินัยนี้เนี่ยมีผู้หญิงอยู่มากด้วยความเป็นนักบวชก็จะหายไปได้เร็ว แต่เพราะนั้นทำยังไงถึงจะป้องกันตรงนี้ก็จึงมอบคุรุธรรมแปดประการนี้ คุรุธรรมแปดประการตรงนี้แหละจึงเป็นเครื่องที่จะป้องกันป้องกันไม่ให้ธรรมวินัยนี้เสื่อมสูญสิ้นไปได้เร็ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาศัยเหตุคือเพราะความมีภิกษุณีมาก
อืมเจ้าค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้มีภิกษุณีแล้วก็ต้องการให้ธรรมวินัยอยู่ได้ตลอดกาลนานยาวยืดต่อไปก็ต้องมีคุรุธรรมแปดประการนี้ หนึ่งในนั้นก็คือภิกษุณีแม้บวชร้อยปีก็ต้องกราบไหว้ภิกษุแม้บวชในวันนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นั่นแหละข้อสำคัญสำคัญเช่นว่าต้องเป็นสิกขามานาสองปี ก่อนแล้วถึงจะบวชได้ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ไว้เพื่อความที่มันจะยากในการที่จะมีภิกษุณี
เจ้าค่ะ
นะเช่นว่า ต้องอยู่จำพรรษาในวัดที่มีภิกษุอยู่ นะภิกษุณีจะไปอยู่กันเองไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะในวันอุโบสถก็ต้องไป ลงอุโบสถร่วมกัน เวลาภาวนาก็ต้องมาภาวนาร่วมกัน จะมาด่าว่าพระไม่ได้นะจะสอนธรรมะพระภิกษุไม่ได้ต้องให้ภิกษุสอนภิกษุณีเท่านั้นอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นเป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพิจารณาแล้วว่าถ้าทำแปดอย่างนี้จะทำให้พระสัทธรรมเนี่ยมันตั้งอยู่ได้
เจ้าค่ะ
อันนี้คือเปรียบเหมือนกับว่าท่านพระอานนท์เนี่ยทลายเขื่อนมาละพระพุทธเจ้าจึงสร้างเขื่อนเนี้ยเพื่อป้องกันไว้ไม่ให้น้ำมันไหลบ่ามา
เจ้าค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อว่า อ่า พระพุทธองค์อาจจะทรงเล็งเห็นถึง อ่า ลักษณะนิสัยหรือธรรมชาติของผู้หญิงนะเจ้าค่ะ ที่จะมีแบบ เอ่อ จุกจิกค่อนข้างเยอะ อันนี้โยมมองเองนะเจ้าค่ะ ก็เลย
อืม
อ่า ถ้าเผื่อบวชกันมากๆเนี่ย อาจจะทำให้พระสัทธรรมเนี่ย อาจจะเสื่อมถอยไปได้ไปได้เร็ว ดังนั้นสิ่งที่ทรงบัญญัติไว้ก็เหมือนเป็นการป้องกัน คือทำให้ยากมากเลยที่จะเป็นภิกษุณีได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นทางกั้นทางหนึ่งที่เรียกว่ารักษาพระสัทธรรมต่อไป และอีกอย่างก็คือคนที่จะเป็นพระภิกษุณีนี้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ว่าเป็นรองกว่าพระภิกษุ และก็มีศีลที่เคร่งกว่าที่เรียกว่าศรัทธาจริงๆ ถึงจะมาบวชเป็นภิกษุณีถูกไหมเจ้าคะ
อืมอืมใช่ ใช่ใช่แล้วก็
เจ้าค่ะ
ในคุณธรรมแปดประการเนี่ย ก็ก็จะทำให้ภิกษุเนี่ยเป็นใหญ่ เหนือกว่าภิกษุณีอ่า
กว่าภิกษุณีเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
คือเพราะว่าถ้าภิกษุณีมาบวชกันมากๆใช่ไหมอันนี้อาตมาคิดเอาเองนะอาตมาคิดเอาเองสมมติว่าถ้ามีภิกษุณีมากๆแล้วก็มีผู้พรรษายุการมากแล้วก็ให้โอวาทภิกษุได้เนี่ยภิกษุ
เจ้าค่ะ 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 อืม
ก็อาจจะมาบวชน้อยลง
เจ้าค่ะ
แล้วก็พอมีภิกษุน้อยลงตรงนี้จะเป็นปัญหาละว่าพระสัทธรรมจะเสื่อมสูญไปได้ง่าย
อืม เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกไว้เพราะนั้นข้อปฏิบัติต่างๆเนี่ยก็เพื่อความที่จะให้ภิกษุเนี่ยเป็นใหญ่ในธรรมวินัยนี้เกิดกับว่าภิกษุนี่คือหมายถึงหมู่นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สงฆ์ภิกษุสงฆ์เนี่ยเป็นใหญ่ในธรรมวินัยนี้ในการที่จะ ปฏิบัติธรรมสืบทอดสานต่ออะไรต่างๆแล้วก็เป็นตามกระบวนการนี้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็มีแง่มุมหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเลิศในด้านต่างๆถ้าเราจะมาดูอันนี้เป็นคำที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเคยเปรียบเทียบเอาไว้ นะเปรียบเทียบถึงเรื่องของรัตนะเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราเปรียบเทียบแก้วเจ็ดประการเนี่ยระหว่างของที่มีค่ามากๆสมมติคุณเดินใจหรือว่าท่านผู้ฟังลองนึกถึงของที่มีค่ามากๆเลยเนี่ยนะ ของที่มีค่ามากๆเนี่ย เปรียบเทียบระหว่างถ้าเราบอกเอาของอะไรที่หาค่าไม่ได้ทั้งหมดในโลกนี้มารวมกันเนี่ย ของที่เปรียบเทียบถ้าแยกเป็นระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สิ่งไม่มีชีวิตเช่นแก้วแหวนเงินทองสิ่งมีชีวิตเช่นปรินายกแก้วนางแก้วหรือว่าช้างแก้วม้าแก้วเนี่ย โอ้สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมีค่ามากกว่า
เจ้าค่ะ
คือคนก็จะยกย่องเหนือกว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตถูกป่ะ
ถูกต้องเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าในแก้วเจ็ดประการเนี่ย ก็จะมีช้างแก้วม้าแก้ว ปรินายกแก้วกระบดีแก้วแล้วก็นางแก้วเนี่ยก็จะเหนือกว่าพวก จักรแก้วเหนือกว่าพวกมณีแก้วพวกนี้
สิ่งพวกไม่มีชีวิตนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่าใช่ ทีนี้ในบรรดาสิ่งมีชีวิตถ้าเราแยกกันระหว่างสิ่งที่เป็นสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์เนี่ยโอ้มนุษย์ดีกว่าประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานถูกป่ะเพราะฉะนั้นช้างแก้วม้าแก้วนี้ก็จะไม่ประเสริฐเท่ากระบดีแก้วหรือว่านางแก้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถูกไหม
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนเนี่ยนะถ้าเรามาแยกเป็นชายเป็นหญิง นะชายเนี่ยก็จะประเสริฐกว่าหญิง นะชายจะประเสริฐกว่าหญิงเพราะอะไร ปรินายกแก้วกับกระบดีแก้ว อันนี้จะจัดการบริหารงานบ้านเมืองทั้งเรื่องการคลังทั้งเรื่องการปกครองให้แต่ผู้หญิงคือนางแก้วที่เป็นทรัพย์เจ็ดประการของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็จะแค่บำรุงบำเรอพระเจ้าจักรพรรดิให้มีความสุขความสำราญต่างๆแต่จะไม่ได้บริหารงานราชการหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการคลังให้ได้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้คือพระเจ้าพิมพิสารท่านคิดนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในบรรดาผู้ชาย ที่เป็นแก้วเจ็ดประการเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่เป็นคฤหัสถ์กับนักบวชเนี่ยโอ้นักบวชนี่ดีกว่า
เจ้าค่ะ
นักบวชนี่ดีกว่าเพราะฉะนั้นปรินายกแก้วหรือว่าคฤหบดีแก้วเนี่ยก็จะไม่ดีเท่าสัมมาสัมพุทธะ จะไม่ดีเท่านักบวช ที่เป็นพุทโธหรือว่าสังโฆ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในระหว่างนักบวชที่เป็นผู้ชายพุทโธหรือสังโฆเนี่ยโอ้สัมมาสัมพุทธะนี่ดีกว่าคนที่เป็นอนุพุทธะอย่างเงี้ยเป็นต้น
เจ้าค่ะ
นะคือก็จะมีความละเอียดความ เลิศหรูความสง่างามที่แตกต่างกันไปไล่ขึ้นไปไล่กันขึ้นไป
เจ้าค่ะ มีลำดับชั้นนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
ตรงจุดเนี้ยพระพุทธเจ้าก็จึงแบ่งลำดับชั้นให้ล่ะว่านะอ่ะ ถ้ามีนักบวชก็ก็ดี นะแล้วก็ถ้ามีนักบวชเปรียบเทียบระหว่างผู้ชายผู้หญิงก็ต้องให้ผู้ชายเป็นใหญ่
เจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็จึงมีคุรุธรรมแปดประการเนี้ยเพื่อให้ความเป็นใหญ่ให้แก่หมู่ภิกษุสงฆ์มากกว่าหมู่ภิกษุณีสงฆ์
อืมเจ้าค่ะ
นะนี่เป็นเป็นข้อที่พระพุทธเจ้าท่านได้วินิจฉัยแล้วก็ท่านก็ได้บัญญัติมาอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เนาะ
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ อันนี้โยมขอเติมนิดหนึ่งว่าในนั่นเป็นสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ อ่า เป็นพุทธบัญญัตินะเจ้าค่ะตั้งแต่สมัยพุทธกาล
อืม
ดังนั้น เอ่อ ท่านผู้ฟังทางบ้านหรือว่าหลายๆท่านแม้แต่ท่านผู้ถามเนี่ยก็ต้องไม่นึกถึงในยุคปัจจุบันที่ว่าจะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเสมอกันเท่าเทียมกันชายหญิง อันนั้นเอามาคิดรวมตรงนี้คงไม่ได้นะเจ้าค่ะ แตกต่างกันด้วยยุคสมัยแล้วก็เป็นเรื่องของความถูกต้องของพระธรรมวินัยที่เราจะต้องปฏิบัติตามนั้นนะเจ้าค่ะ
คือเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยคุณใจมันมีอยู่แล้วนะ คือในธรรมวินัยนี้เนี่ย
เจ้าค่ะ
เอ่อเรื่องของจิตที่จะบรรลุธรรม ละตัณหาเข้าสู่นิพพานได้เนี่ยมันไม่มีผู้ชายไม่มีผู้หญิงอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
นะในจิตเนี่ยไม่ได้มีเด็กไม่ได้มีผู้ใหญ่ไม่ได้มีวรรณะสีผิวผู้ภาษาอะไรคือถ้าคุณเข้าใจธรรมะอย่างถูกต้องโพ่งเลยคุณเป็นอริยบุคคลเข้าถึงบรรลุนิพพานได้โสดาบันจนถึงอรหันต์คุณเป็นได้เลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วถ้าคุณสร้างเหตุปัจจัยถูกต้องไม่ได้มีข้อบัญญัติว่าต้องผู้ชายได้ผู้หญิงไม่ได้อรหังอรหันต์นี้ไม่ใช่
เจ้าค่ะ เพศไม่เกี่ยวเลยนะเจ้าค่ะ
นะได้หมดเพศไม่เกี่ยวความยุติธรรมเนี่ยมีตรงนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นี้เรากำลังพูดถึงประเด็นแห่งความเหมาะสมแต่ความเหมาะสมในการที่จะให้ธรรมวินัยเนี่ยมันตั้งอยู่ได้
เจ้าค่ะ
ความเหมาะสมเช่นว่านิ้วห้านิ้วมันยังไม่เท่ากันน่ะ
อืมจริงเจ้าค่ะ
ด้วยความที่นิ้วห้านิ้วมันไม่เท่ากันทำให้มันทำงานแบบนี้ได้
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมแต่สมมติเราเอานิ้วโป้งให้มันยาวเท่านิ้วกลางแล้วก็นิ้วก้อยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมันจะกลายเป็นมือแบบหนึ่งมันจะไม่ถูกละแรงมันจะไม่มีจะจับอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันน่ะ
เจ้าค่ะ
ความแตกต่างระหว่างผู้ชายผู้หญิงมีถ้าคุณจะบอกว่างั้นต้องให้มีสิทธิเท่าเทียมกันนั้นก็ผู้หญิงก็มาทำหน้าที่ผู้ชายผู้ชายก็มาทำหน้าที่ผู้หญิงแล้วผู้ชายมันจะไปตั้งท้องได้ไง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เออ มันมันก็จะมีความแตกต่างกันในด้านสรีระด้วยในความเหมาะสมในด้านต่างๆนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวินิจฉัยของพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
นะโดยหลักเกณฑ์ที่ว่าจะให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ สุขแก่มหาชนตลอดกาลนาน
อืมเจ้าค่ะ
นะนี่คือคือเกณฑ์ในการพิจารณาของท่าน
เจ้าค่ะ
ท่านพิจารณาแล้วว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้นะจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนตลอดกาลนาน
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็จึงจึงข้อสรุปมาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยครุธรรมแปดประการ
เจ้าค่ะสาธุ เจ้าค่ะ แล้วก็พระสัทธรรมก็จะสืบทอดกันไปตลอดกาลนานเช่นเดียวกันนะเจ้าค่ะ เหมือนอย่างสมัยของเรานี่ก็ได้ดำรงมาแล้วถึง
เชิญผ่าน
สองพันหกร้อย ปีด้วยกันนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะในเช้าวันนี้คงจะตอบปัญหาของผู้ใช้นามว่านักศึกษาที่เขียนถามมาจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้เพียงแค่นี้เอ่อก็คิดว่าต้องเรียนเชิญท่านผู้ฟังทางบ้านตามไปรับฟังคำถามซึ่งก็น่าสนใจและก็จะเป็นประโยชน์ความรู้แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านอื่นๆของผู้ใช้นามว่านักศึกษาต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ ในเวลาตีห้าเหมือนเคยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม ก็ตามรับฟังกันในเช้าวันพรุ่งนี้ต่อค่ะ สำหรับเช้าวันนี้ดิฉันก็ขออนุญาตที่จะนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลา พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ พระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศก และพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโส หรือท่านพระครูสิทธิปภากร ท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศก เพียงแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ